โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาต่อกันที่การปาด กาวลงบล็อกสกรีนนะครับ โดยอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยเราก็จะมีตัวกาวอัดกับน้ำยาไวแสงนะครับ แล้วก็ บีกเกอร์ตวง ซึ่งเราแถมไว้ในชุดด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าลูกค้าตั้งใจจะทำทีเดียวปริมาณเยอะสามบล็อกหมดเลยเนี่ย จริงๆเรามีถ้วยให้ด้วย ก็ใส่ไวแสงมาถึงเส้นนี้และกาวอัดถึงเส้นนี้ก็ใช้ได้จนหมดเลยนะฮะ แต่ว่าอันนี้ผมวันนี้จะกะทำแค่สองบล็อก ก็เลยจะมาตวงใช้ปริมาณที่น้อยลงนะครับ เพื่อจะได้ไม่เปลือง ผสมในอัตราส่วนนะครับ ปกติก็คือห้าต่อหนึ่งนะครับ ก็คือตัวกาวอัดเนี่ยห้าส่วน นะ ดูจากถ้วยตวงที่เราเอามาให้วันนี้นะ ก็จะมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ผมก็จะใส่เต็ม หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เลย ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ ยี่สิบมิลลิลิตร โอเค ตามนี้นะครับ ถ้าผสมในอัตราส่วนที่ไม่ตรงจากนี้นะฮะ ก็จะมีปัญหาเล็กน้อยนะฮะ อย่างเช่นว่าถ้าหากว่าผสมในอัตราส่วนที่ มากหรือน้อยเกินไป บางครั้งเนี่ยไวแสงจะทำงานได้ไม่ดีพอนะครับ ปริมาณไวแสงน้อยเกินไปเทียบกับกาวอัด ทำให้ปัญหาคือเวลาฉีดล้างเนี่ย เวลาเราถ่ายถ่ายบล็อกแล้วเนี่ย ตัวกาวอัดจะไม่แข็งตัวนะครับ ตัวกาวอัดจะไม่แข็งตัว หรือบางครั้งถ้าเกิดเราใส่ปริมาณมากเกินไปกาวอัดอาจจะเหลวเกินไปนะครับ และทำงานยากแทน การคนนะครับ ก็พยายามคนอย่าให้เกิดฟองนะครับ ถ้าเกิดว่าเกิดฟองถามว่ามีปัญหาอะไรไหม เราก็สามารถแก้ได้โดยการปาดหลายเที่ยวจนฟองหายไปเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคนให้เกิดฟองน้อยที่สุด จะดีกว่านะฮะ เวลาคนนะครับ พยายามขูด กาวอัดสีฟ้าทั้งหมดเนี่ยออกจากด้านขอบให้หมดด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเทเนี่ยถ้าเกิดว่าไปผสมกันอย่างที่เห็นด้านล่าง เราเทบางส่วนเขียวบางส่วนฟ้าเนี่ยเวลาปาดไปบนบล็อกมันก็จะมีส่วนที่ไม่มีน้ำยาไวแสงผสมอยู่กับส่วนที่ผสมอยู่ตอนฉีดล้างอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ตรงเวลาคนเนี่ยค่อยๆใช้เวลาคนไปเรื่อยๆจนเข้ากันทั้งหมดนะครับ